สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิชชา นิตใหม่นะคะ เลขที่ สิบแปด อยู่ห้อง B นักศึกษาชั้นปีที่ สอง นะคะ วันนี้หนูจะมานำเสนอโปรเจกต์เรื่อง AI moodborad นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยวิเคราะห์โทนสีและอารมณ์ของภาพนะคะ ด้วยปัญญาประดิษฐ์ของ AI นะคะแบบอัตโนมัติค่ะ ระบบ AI moodborad ของเรานะคะ เหมาะกับนักออกแบบโปสเตอร์ หรือว่าคนที่ต้องการไอเดียโทนสีแบบเร็วๆนะคะ แล้วก็นักศึกษาศิลปะ ผู้ผลิตสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ พวกนักผลิต content creator อะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกพัฒนาดีไซน์เว็บไซต์ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องทำก็ต้องมีโทนสีให้ชัดเจนของแอปนะคะ AI moodborad ของเราจะช่วยในงานด้านมัลตินะคะ เรื่องของการออกแบบสื่อการตลาดดิจิตอลวิดีโอ ภาพเคลื่อนไหว ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะคะ หรือว่างานศิลปะต่างๆ ก็ทำให้การเลือกสีวางธีมอะไรเงี้ยเร็วขึ้นแล้วก็แม่นยำนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการนะคะ หนูเลือกหัวข้อเป็นเรื่องของการกระจายประเภทผู้ใช้งาน ก็จะมีเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์ที่หนูเอามาเปรียบเทียบกับงานของหนูเองนะคะ เพราะว่ามันคล้ายกันมากก็คือ moodborad AI ซึ่งเว็บเนี้ยจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เพราะว่าจะต่างกับของหนูตรงที่ของหนูเนี่ย AI moodborad จะเป็นการใส่ภาพอัปโหลดภาพเข้าไป แล้วก็ดึงสีจากภาพนั้นออกมาให้เราได้เลยแบบเร็วๆนะคะ แต่ว่า moodborad AI เนี่ยจะเป็นการเขียน prompt แล้วบอกว่าบริษัทของเราผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าสินค้าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะทำ mood board ออกมาว่าบริษัทของคุณหรือว่าผลิตภัณฑ์ของคุณอันเนี้ยควรที่จะเป็นโทนประมาณไหน หรือว่าการตกแต่งในบ้านนะคะ ก็จะเหมาะกับใช้เว็บนี้มากกว่านะคะ moodborad AI ซึ่งกลุ่มผู้ใช้ของ moodborad AI เนี่ยก็จะเป็นนักออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดหรือว่า branding ช่างภาพอะไรเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ นักออกแบบแฟชั่นทั่วไปจัดอีเวนต์อะไรเงี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนผู้ใช้งานทั่วไปหรือนักเรียนต่างๆ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนระบบของหนูเนี่ยจะอ้างอิงจากระบบฟังก์ชันที่มีในระบบนะคะว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่เอาไปเทียบกับเว็บนี้นะคะ ก็คือนักออกแบบกราฟิกหรือว่าเว็บไซต์ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นักสร้างสรรค์คอนเทนต์นะคะ นักการตลาด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และศิลปินนักวาดรูปประกอบอะไรอย่างนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผู้ใช้งานทั่วไปหรือนักเรียนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อไปนะคะ การเขียน prompt ก็หนูจะเริ่มจากการที่จะไปคุยหาไอเดียใน Copilot ก่อนนะคะ ก็คือคุยบอกบอกใน Copilot ว่าเราเนี่ยต้องการจะสร้างระบบ ที่มีชื่อว่า AI moodborad นะคะ ว่าควรทำยังไงดี ว่าควรมีระบบฟังก์ชันยังไงนะคะ ก็คือคุยกับมันก่อน พอ เอ่อ เอ ไอ เนี่ยเสนอไอเดียมาว่าเราควรมีฟังก์ชันนี้นี้นี้นะคะ แล้วก็ลองพิมพ์คุยกับมันตกลงว่าโอเคแล้วอันนี้ แล้วก็ให้มันเขียนออกมาเป็นโค้ด เพื่อเอาไปลองทดลองใน Colab นะคะ เมื่อได้โค้ดปุ๊บก็ลองเอาไปใช้ใน Colab แล้วก็ทดสอบว่ามันใช้ได้ผลไหม เมื่อได้โค้ดที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ แก้ไขจนเสร็จแล้วก็นำโค้ดนั้นไปคุยใน Claude เอ ไอ นะคะ เพื่อสร้างออกมาเป็นหน้า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะคะ กับแชทบอท แล้วก็พอใส่เสร็จนะคะ แล้วก็เขียนบอกความต้องการมันด้วยว่าเราหนูเอาโค้ดไปแปะ แล้วก็พิมพ์บอกว่าต้องการสร้างเพื่อทำเป็นหน้า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ กับบอทนะคะ จากโค้ดที่ส่งไป ถ้ามันทำออกมาแล้วยังไม่ได้พอใจสำหรับที่เราต้องการ เราก็คุยกับมันเรื่อยๆ บอกมันว่าต้องการแก้ไขจุดนี้หรือว่าเพิ่มเติมจุดนี้นะคะ แล้วก็ เอ ไอ ที่ใช้นะคะ ก็จะมี ChatGPT Gemini แล้วก็ Copilot แล้วก็ Claude นะคะ หลักๆจะใช้อยู่ สี่ ตัวนะคะ ก็คุยกันไปสลับกันไปหาข้อมูลหลายๆ เอ ไอ นะคะ แล้วก็เพื่อที่หนูจะเอามาพัฒนาตัวระบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานนะคะ ในในระบบ เอ ไอ moodborad ของหนู ก็เริ่มจาก Input เข้าไปนะคะ ก็จะ Input ไฟล์ภาพ อัปโหลดเข้าไป แล้วก็อาจจะมีข้อความคำสั่งนะคะ เช่น การพิมพ์ป้อนเข้าไปว่าสร้าง moodboard อบอุ่น แสดงคู่สีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการโต้ตอบพิมพ์แชทได้ สามารถกดปุ่มได้นะคะ ต่อไปก็คือ process process ก็คือกระบวนการขั้นตอนการทำนะคะ เริ่มจากสิ่งแรกก็คือวิเคราะห์ภาพก่อนว่าภาพนี้แล้วก็มีสีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แยกเป็นพิกเซลสีออกมาได้เป็น แปด หลักนะคะ ต่อไปก็คือวิเคราะห์สี แล้วก็ตั้งชื่อสีมันออกมานะคะ เป็นภาษาไทย แต่ส่วนตรงจุดนี้ภาษาไทยอาจจะยังไม่ค่อยตรง แต่ว่าสีที่ออกมาตรงนะคะ สามก็คือวิเคราะห์อารมณ์ภาพ แล้วก็ธีมของภาพนะคะ ดูจากความสว่าง ถ้ามันมีความสว่างมากอะไรเงี้ย ก็ออกเป็นอารมณ์สดใสสงบ ส่วนสีหลักก็จะเป็นพวกธีมนะคะ ถ้าสีหลักออกไปโทนเขียวๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นธรรมชาติ ต่อไปก็คือ text to palette นะคะ คำสั่งก็คือสร้างชุดสีสำเร็จ อันที่ห้าก็คือจับคู่สีนะคะ พอได้สีออกมาแล้วก็ระบบก็จะจับคู่สีที่มีออกมาเป็นคู่ๆ ให้เราเลือกเอาไปใช้ในงานของเราได้นะคะ อย่างที่หกก็คือประเมินประมวลผลคำสั่งนะคะ เข้าใจภาษาผู้ใช้ แล้วก็มีสร้างคำตอบออกมานะคะ ต่อไปก็คือขั้น output นะคะ ข้อความก็จะมีแสดงออกมาอธิบายการใช้งาน แล้วก็ผลการวิเคราะห์คำแนะนำการออกแบบนะคะ Mood board ก็จะออกมาเป็น เป็นภาพสามารถกดเซฟได้นะคะ เป็นโค้ดสี แปด หลักพร้อมชื่อไทยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคู่สีสีหลักกับสีตรงข้ามขึ้นเรียงมา ให้เราได้เลือกใช้นะคะ ข้อมูลก็จะวิเคราะห์ออกมาเป็นพวกอารมณ์ธีมภาพอะไรอย่างเงี้ย ไฟล์ดาวน์โหลดสามารถกดดาวน์โหลดได้ออกมาเป็น พี เอ็น จี นะคะ มีพร้อมชื่อสี แล้วก็มีปุ่ม Quick Action เอาไว้กดกดสั่งก็คือสามารถกดเซฟได้กดดูสีทั้งหมดดูคู่สีดูอารมณ์ภาพ แล้วก็สามารถกดสร้าง mood board ได้นะคะ ต่อมานี้ก็จะเป็นแชทบอทที่สำเร็จแล้วนะคะ สามารถกดดูได้ตรงลิงก์ที่แปะไว้ในนี้นะคะ ประมาณนี้วิธีใช้ก็คือเริ่มต้นมาปุ๊บระบบก็จะทำการสวัสดีนะคะ แล้วก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ AI moodborad นะคะ แล้วมีปุ่มให้กดว่าอัปโหลดหรือว่าสร้าง mood board เราก็กดอัปโหลดเข้าไปนะคะ ภาพเข้าไป จะมีสีหลักขึ้นมาเนาะ แล้วก็คู่สี แล้วสามารถกดสร้าง mood board ได้นะคะ แล้วก็พวกอารมณ์ธีมภาพทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้าสุดท้ายก็คือจะเป็น instruction เมนูนะคะ เป็นคลิปคู่มือวิธีการใช้งานแชทบอทของ AI moodborad นะคะ สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ YouTube หนูทำคลิปไปแล้ว ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ